ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนการหารายได้จาก อินเทอร์เน็ตเพียงแค่คลิกโฆษณานะครับ ไปเริ่มกันเลย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ชื่อว่า 24 buck up นะครับ buck ad นะครับ อันดับแรกเราต้องเข้าสมัครเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ก็ นะครับ พอเราเข้าสู่ระบบก็เป็นอย่างนี้เราก็ใส่นี่ลงไป เสียงต้นพิมพ์นั้นก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เราเป็นยศ level tester อยู่นะครับ คือผู้ทดลองนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบแจ้งข่าวสารนะครับ คลิกโฆษณานะครับ ตรงนี้จะได้เงินนะครับ แต่ของผมมันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรของเขา เขากำลังอัปเดต นะครับ แต่ผมกดไปแล้ว 12 ครั้งนะครับ ต่อวันนะครับ ต่อวันวันละ คือแบบว่าถ้าเป็นยศ tester เนี่ย คลิก 1 ครั้งจะได้ 0.5 บาทนะครับ 0.5 บาท ก็สรุปแล้ววันหนึ่งก็ได้ 10 บาท แต่อันนี้มันต้องรอนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ระบบหรือว่าเป็นที่เน็ตผมนะครับ แต่ว่ามันเป็นหลายนี้มาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าระบบจะแก้ไขตอนไหนครับ อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าคนที่แบบ อยากได้แบบคลิกโฆษณาหนึ่งแล้วขึ้นทีแบบ 10-20 บาทเลยอะครับ ต้องไปซื้อแพ็กเกจต้องลงทุนนะครับ แต่ก็ได้กำไรนะครับผม ไม่ใช่ไม่ได้นะครับ กดซื้อแพ็กเกจนี่นะครับ แพ็กเกจ ขออนุญาตเลย อันนี้แบบเริ่มแรกก่อนนะครับ Star 3นะครับ คลิกป้าย ป้ายละ25 บาทนะครับ ต่อวันก็ 20 ครั้งนะครับ 25 บาท คูณ 20 นะครับ 500 แล้วคลิกสูงสุดอ่ะ คือแบบทั้งหมดอ่ะ แพ็กเกจนี้จะหมดไปเลย ถ้าคลิกครบ 100 ครั้ง เราก็จะได้อยู่ทั้งหมด ไม่ใช่ละ อ๋อ สรุปแล้วเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ ประมาณ 500 นะครับ 500 ประมาณนี้นะครับ อันนี้แพ็กเกจแรกนะครับ 500 กำไร 500 แล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ Star Exclusive นะครับ Star Exclusive 1 ป้าย 55 บาท คลิกต่อวัน 20 คลิก นะครับผม 5,500กำไร 1,500 ครับ คุ้มนะครับผม ต่อไปสตาร์พรีเมียมนะครับไม่มีขาดทุนนะฮะ แต่ต้องลงทุนนะครับไม่โดนหลอกแน่นอนนะครับผม เว็บนี้เป็นเว็บที่มาแรงมากนะครับ1ป้ายต่อ80 บาทนะครับ กำไร 2,000 บาทนะครับกำไร 2,000 บาทนะครับสตาร์พรีเมียมแพงนะครับ ลงทุนก็ 6,000 TrueMoney นะครับ 4,000 TrueMoney 2,000 TrueMoney นะครับ ต่อไปเราไปดูที่เว็บหลัก จบแล้วก่อน 24 Buck Up นะครับ Buck Ad นะครับ ขออภัยด้วยเป็นระบบโฆษณาที่ให้ทุกคนเป็นเจ้าของระบบได้อย่างแท้จริงโดยทุกคนสามารถเริ่มต้นเป็นเจ้าของระบบโดยการบริจาคเงินช่วยเหลือเพื่อนนะครับและทำการคลิกโฆษณาระบบช่วยระบบ เมื่อครบแพ็กเกจแล้วก็สามารถขอแจ้งรับการช่วยเหลือถอนเงินนะครับก็คือถอนเงิน นะครับ ถอนเงินนะครับ นี่ครับแต่ เราเงินยังไม่พอเงิน เยอะมันต้องถอนแบบ ทีละ 2,000 1,000 2,000 นู่นนะครับ ระบบทำการส่งรายชื่อที่ทำงานทั้งหมดโอนให้กับเราก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนต่อไปตลอดไปนะครับเป็นสิทธิ์ ช่วยต่อเพื่อนๆนะครับช่วยต่อเพื่อนๆ อันดับแรกนะครับ เราจะเล่นเว็บนี้นะสมัครแล้วเติม True Money หรือไม่เติมก็ได้นะครับอย่าเพิ่ง แบบเฮ้ยอะไรวะ สมัครมาก็ต้องเติมต้องเสียเงินละหลอกกันนี่หว่าไม่ใช่นะครับ เรามีแบบ tester คือผู้ทดลองอยู่นะครับ ไม่เติมก็ได้ครับ2บริจาคนะครับ3รอการยืนยันนะครับ4ก็การบริจาค รอรายชื่อภายใน24ชั่วโมงนะครับทำการโอนก็ภายใน24ชั่วโมงเท่านั้นนะ การถอนเงิน กดถอนแล้ว รอ รายชื่อใน48ชั่วโมงก็คือ2วันนะครับ ผู้โอนต้องโอนให้ท่านภายใน24ชั่วโมง การซื้อรหัสต้องซื้อ จำนวน150 True Money กรอกเลขในเพื่อรหัสเลือกเพื่อปลดล็อกรหัสนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับใครงงก็ เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับ อาจจะระบายอธิบายไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาแบบสอนสมัครสมาชิกอะไรพวกนี้นะครับ ตามนี้นะครับ เว็บนี้เลยนะครับ เว็บนี้เลย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่งงไม่เข้าใจในที่ผมพูด เพราะเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมที่มาสอนการหาเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบบง่ายๆ ไม่โดนโกงด้วยนะครับผม ติชมได้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสอนหารายได้ต่อไปนะครับ สอนทุกอย่างครับ ใครอยากให้สอนอะไรก็บอกได้นะครับ อันที่ทำได้ก็จะทำให้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกครับ พูดอะไรไม่ค่อยถูกนะครับ สามารถติชมได้ครับ ขอบคุณมากครับผม